ประกาศแจ้งเตือน ยี่สิบสาม จังหวัด น้ำหลากท่วมขังล้นตลิ่ง วันนี้ เฝ้าระวัง กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แจ้งเตือน ยี่สิบสาม จังหวัด เฝ้าระวัง ระวังสถานการณ์น้ำหลากน้ำท่วมขัง และน้ำล้นตลิ่ง จากเหตุการณ์ ปริมาณฝนตกสะสมต่อเนื่อง น้ำท่า และปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ ประกอบกับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ได้มีประกาศฉบับที่ สามสิบเจ็ด ทับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แจ้งว่าร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามตอนบน ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง โดยมีพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำหลากน้ำท่วมขัง และน้ำล้นตลิ่ง เหตุการณ์มีดังนี้ พื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำหลากน้ำท่วมขังทางภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมืองปาย ปางมะผ้า ขุนยวม แม่สะเรียง สบเมย แม่หลาน้อย เชียงราย ได้แก่อำเภอเวียงป่าเป้า แม่ฟ้าหลวง แม่สาย แม่สรวย และแม่จัน จังหวัดเชียงราย ได้แก่อำเภอเชียงดาว ฝาง ชัยปราการ จอมทอง แม่แจ่ม ฮอด อมก๋อย ดอยสะเก็ด จังหวัดน่าน อำเภอบ่อเกลือ แม่จริม สันติสุข จังหวัดลำปาง อำเภอเมือง เกาะคา และแจ้ห่ม จังหวัดลำพูน ได้แก่อำเภอลี้ อำเภอแม่ทา และอำเภอป่าซาง จังหวัดพะเยา ได้แก่อำเภอเมือง เชียงคำ ปง จุน ภูซาง และดอกคำใต้ มาถึงจังหวัดแพร่ อำเภอวังชิ้น สอง ลองร้องกวาง จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอน้ำปาด ฟากท่า บ้านโคก และท่าปลา จังหวัดพิษณุโลก อำเภอนครชัย และชาติการ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอหล่มสัก และวิเชียรบุรี จังหวัดตาก ได้แก่อำเภอท่าสองยาง อำเภอพบพระ อุ้มผาง และแม่สอด ถึงจังหวัดนครสวรรค์ ได้แก่อำเภอไผ่สาลี อำเภอตากฟ้า อำเภอท่าตะโก ตาคลี และหนองบัว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่จังหวัดเลย คืออำเภอวังสะพุง จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมือง อำเภอภูเขียว เกษตรสมบูรณ์ จตุรัส บำเหน็จนรงค์ เทพสถิต และบ้านแคว จังหวัดนครราชสีมา ได้แก่อำเภอโนนไทร เมืองนครราชสีมา และโนนสูง มาถึงภาคกลาง ได้แก่จังหวัดสระแก้ว คืออำเภอเมือง อำเภอโคกสูง และอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดระยอง คืออำเภอแกลง จังหวัดจันทบุรี ได้แก่อำเภอท่าใหม่ และอำเภอมะขาม จังหวัดตราด คืออำเภอเขาสมิง และบ่อไร่ ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน และระดับน้ำล้นตลิ่ง บริเวณแม่น้ำสายหลัก ลำน้ำสาขาของแม่น้ำสาย แม่น้ำกก แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่แม่น้ำแควน้อย แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเลย แม่น้ำชี แม่น้ำมูล แม่น้ำนครนายก แม่น้ำปราจีนบุรี แม่น้ำบางปะกง แม่น้ำระยอง แม่น้ำจันทบุรี และแม่น้ำตราด พื้นที่เฝ้าระวัง แหล่งน้ำขนาดใหญ่ และอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่มีบริเวณ ปริมาณน้ำสูงกว่าเกณฑ์ปฏิวัติการอ่างเก็บน้ำกักเก็บสูงสุด สิบ แห่งได้แก่ อ่างเก็บน้ำแม่งัดสมบูรณ์ชน จังหวัดเชียงใหม่ อ่างเก็บน้ำเกี่ยวคอหมาและแม่มอก จังหวัดลำปาง บึงบรเพชร จังหวัดนครสวรรค์ อ่างเก็บน้ำทับสะเลา จังหวัดอุทัยธานี อ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น อ่างเก็บน้ำลำตะคองและมูลบน จังหวัดนครราชสีมา อ่างเก็บน้ำบางพระ จังหวัดชลบุรี และอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล จังหวัดระยอง รวมทั้งอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กและขนาดกลาง มีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบ มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เสี่ยงน้ำล้นกระทบพื้นที่บริเวณ ท้ายอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศ จึงได้แจ้งให้ ยี่สิบสาม จังหวัดในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง เฝ้าระวัง ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมขัง และน้ำล้นตลิ่งอย่างใกล้ชิด และประสานงานกับส่วนท้องถิ่น แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ทราบล่วงหน้า รวมถึงติดตามตรวจสอบ ซ่อมแซมแนวคันกั้นน้ำบริเวณริมแม่น้ำ เร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ พร้อมวางแผนการบริหารจัดการน้ำ และจัดการการจราจรทางน้ำให้เหมาะสม พร้อมทั้งให้จัดเตรียมเครื่องมือ เครื่องจักรกลสาธารณภัย ชุดปฏิบัติการเข้าประจำพื้นที่เสี่ยง ให้พร้อมเผชิญเหตุและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ให้ทันเวลา หากมีแนวโน้มจะเกิดสถานการณ์รุนแรงในพื้นที่ ให้จังหวัดดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุอย่างเคร่งครัด และทั้งนี้ขอให้ประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศ สถานการณ์ภัย และข้อมูลข่าวสารทางราชการอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ให้เตรียมความพร้อม รับมือสถานการณ์ภัยที่อาจเกิดขึ้น หากได้รับความเดือดร้อน ก็สามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือ ให้ทันท่วงที โดยสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อประสานให้การช่วยเหลือโดยด่วนต่อไป ล่าสุดวันนี้ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนปัจจุบัน พร้อมด้วยนายวิษณุ ทรัพย์สมพล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และนายขจิต ชัชวานิช ปลัดกรุงเทพมหานคร เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำในพื้นที่กรุงเทพ ว่าจากการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์เช้านี้ น้ำดีขึ้น แต่ยังห่วง น้ำอาจท่วมลาดกระบัง ยันใช้แผนการบริหารจัดการน้ำรูปแบบเดิม เน้นจัดลำดับสำคัญ กำชับดูแลพื้นที่ริมคลอง จากเหตุการณ์พบว่าคลองลาดพร้าว ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา คลองเปรมประชากรลดไป ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ที่หนักสุดและอย่างน่าเป็นห่วงคือลาดกระบัง คลองประเวศบุรีรมย์น้ำยังไม่ลด และเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีฝนตกเพิ่มขึ้นอีก หกสิบ มิลลิเมตร แต่เชื่อว่าเมื่อสถานการณ์การคลองลาดพร้าว และคลองเปรมประชากรดีขึ้น คลองประเวศก็จะดีขึ้นด้วย โดยเหตุการณ์ในขณะนี้ได้สั่งการให้เปิดประตูระบายน้ำ ในเขตลาดกระบังลงคลองพระโขนงมากขึ้น แต่จะเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ต้องค่อยๆเปิดเพื่อให้น้ำทยอยเข้ามา และดูดด้านปลายออกไปในส่วนของระยะยาว ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า คงต้องปรับปรุงประสิทธิภาพคลองให้ดีมากขึ้น สำหรับภาพรวมถนนสายหลักดีขึ้น ยกเว้นในพื้นที่เขตลาดกระบัง ถนนพัฒนาการวงเวียนหลักสี่และพหลโยธิน แต่อย่างไรก็ตามถนนเทพรักษ์ยังมีน้ำอยู่ ถนนช่างอาการอุทิศดอนเมือง ยังคงมีน้ำอยู่เล็กน้อย หากวันนี้ไม่มีฝนเพิ่ม ก็น่าจะสามารถบริหารทั้งหมด ส่วนด้านรองผู้ว่าวิษณุกล่าวว่า เครื่องสูบน้ำที่ได้รับมาจากกรมชลประทาน ก็ต้องมีการวางแผนการจัดการให้ดีขึ้น ยิ่งได้เติมเครื่องสูบน้ำของกรมชลประทาน ที่ได้รับมาในจุดที่เป็นจุดอ่อนหลายพื้นที่ หลักการก็คือหากลาดพร้าวและแสนแสบดีขึ้น เราก็จะนำน้ำส่วนดึง ดึงลงอุโมงค์ โดยนำน้ำจากลาดกระบัง มาลงอุโมงค์ให้มากขึ้น เป็นรูปแบบเดิมที่วางไว้ แต่จัดลำดับสำคัญในการระบาย ส่วนทางด้านปลัดกทมก็กล่าวว่า จากการลงพื้นที่พบว่าในเมืองยังไม่มีน้ำ ขณะนี้ได้รับการประสานจากกองทัพไทย นำเรือมาใช้ผลักดันน้ำให้มากขึ้น น่าจะทำให้น้ำลดลงจากปลายทาง และไหลเข้าสู่อุโมงค์ได้ดีขึ้น สำหรับคลองพระโขนงเขตพระโขนงปัจจุบัน ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำแล้ว หากน้ำจากเขตสวนหลวงและเขตประเวศไหลลงมาที่พระโขนงได้เร็วขึ้น น้ำจากลาดกระบังก็จะไหลลงมาด้วย ทางนี้ต้องดูไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนให้ดีที่สุด ตามที่ผู้ว่ากำชับ ให้ดูแลประชาชนริมสองฝั่งคลอง ด้านคลองบางเขน จากการลงพื้นที่คลองหลุมไผ่ น้ำยังไหลดีอยู่ แต่จะไหลมายังถนนรามอินทราได้ยาก กรมชลประทานได้สนับสนุนเครื่องสูบน้ำ เพื่อผลักดันให้น้ำให้มาคลองหลุมไผ่ให้มากขึ้น ประกอบเอาดินตะกอนออก เชื่อว่าน้ำในคลองบางเขนจะดีขึ้นด้วย หากไม่มีฝนตกลงมาอีก พื้นที่ส่วนใหญ่ไม่ท่วม จะท่วมเฉพาะพื้นที่ติดคลอง ตอนนี้ก็เตรียมกระสอบทราย อาหาร ยาห้องน้ำ เคลื่อนที่ กรมชลประทานก็มาช่วยเราเต็มที่ แต่ตอนนี้น้ำด้านล่างเต็ม ทางสมุทรปราการก็ออกไม่ได้ เลยต้องออกจากตะวันออก และใต้ซึ่งน้ำก็ยังเต็มอยู่ และส่วนหนึ่งก็ออกทางตะวันตก ส่วนการดึงน้ำขึ้นทางรังสิต ขึ้นอยู่กับกรมชลประทานพิจารณาความเหมาะสม ส่วนที่กังวลตอนนี้ยังมีจุดบริเวณถนนทรงวาดนิดหนึ่งที่เป็นพื้นที่เอกชนและไม่ให้เข้าไปทำเขื่อน จึงได้เอากระสอบทรายไปวางล้อมบังคับน้ำออกมา นี่คือคำกล่าวของผู้ว่าชัชชาติในการแก้ไข ปัญหาน้ำท่วม